คำเตือน คลิปนี้ไม่เน้นเกรียน หากใครหวั่นไหวเรื่องนี้มากๆ แนะนำให้ปิดคลิปก่อนนะครับ หากมีตรงไหนที่ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ต้นฉบับอยู่ด้านล่างนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เปิดสร้างรายได้แต่อย่างใดนะครับผม ขอบคุณครับ ผม ไม่มีชื่อ คุณพ่อบอกกับผมว่าชื่อเป็นของคนที่มีค่าสำหรับคนที่ได้รับความรัก ไม่ใช่สำหรับคนไร้ค่าแบบผมที่ต่อให้มีชื่อไปก็ไร้ความหมาย ทุกๆวันผมจะถูกคุณพ่อทุบตีจนเจ็บปวดไปทั้งตัว และวันนี้เองก็เหมือนกัน หลังจากที่คุณพ่อปล่อยตัวผมออกมา ผมมักจะไปที่ที่หนึ่งเสมอ เออ วันนี้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสด พระอาทิตย์ส่องสว่างอยู่ที่เหนือหัว เมื่อมองออกไปไกลจนสุดขอบฟ้ากลับให้ความรู้สึกสบายใจอย่างน่าประหลาด เหตุผลที่ที่ที่นี่เป็นที่โปรดของผม อาจจะเป็นเพราะท้องฟ้าที่ต่างออกไปของทุกๆวัน กับเสียงคลื่นที่ซัดชายฝั่งก็ได้ ผมไปที่นั่นทุกๆวัน และทุกๆวันนั่นเอง สีของท้องฟ้าก็จะเปลี่ยนไปเสมอ วันที่สอง ท้องฟ้าวันนี้เป็นสีส้มละ ท้องฟ้าเนี่ย สวยจังเลยนะ ในวันที่สองท้องฟ้าเป็นสีส้ม ส่วนดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าไป วันที่สาม ท้องฟ้าวันนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำ มีดวงดาวระยิบระยับอยู่เต็มท้องฟ้า ไม่เอาแล้ว ไม่อยากมีชีวิตต่อไปแล้ว คุณพ่อบอกผมว่าถ้ามีชีวิตอยู่ต่อไปก็ทำได้แค่เป็นภาระ แม่ของผมตายหลังคลอดผมออกมา เพราะผมแม่ก็เลยตาย ต่อให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อไปก็ไม่มีความหมาย นี่แน่ใจแล้วเหรอว่าไม่อยากอยู่ต่อแล้วนะ ฮะ คือคุณยมทูต แย่แล้วลืมดับบุหรี่ ถ้าเป็นคุณยมทูตแล้วก็ช่วยมาเอาวิญญาณของผมไปทีสิ ขอร้องละ เฮ้ยถ้าตัดสินใจมาหนักแน่นขนาดนี้ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ แล้วนายชื่ออะไรล่ะ ไม่มีชื่อครับ งั้นเหรอ งั้นอายเป็นไง ที่แปลว่ารักน่ะ เอ๊ะ ฉันไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องการตั้งชื่อเท่าไหร่นะ แล้วนายว่าไงล่ะ ชื่อผม ชื่อน่ะเป็นของคนที่มีค่าสำหรับคนที่ได้รับความรัก งั้นก็แปลว่า ตอนนี้ตัวผมน่ะ เป็นคนที่มีค่าแล้วสินะ เฮ้เฮ้ทำไมร้องไห้แบบนั้นกันเล่า เส้นการตั้งชื่อของฉันมันห่วยขนาดรับไม่ได้อย่างนั้นเหรอ <laughs> เปล่าครับ ชอบครับ ชอบชื่อนี้มากๆเลยครับ ขอบคุณครับ คุณยมทูต แล้วไงต่อ หลังจากนั้นนายก็ทำตามคำขอของเด็กคนนั้น แล้วเขาก็ตายอย่างนั้นเหรอ อ่ะ ก็จบลงแบบนั้นแหละ ในตอนสุดท้ายไอ้ก็ได้ตายกับท้องทะเลที่เขาชอบเลยนะ สรุปแล้วคำขอนั่นเป็นเหตุผลให้นายเอาวิญญาณของเขามางั้นเหรอ เฮ้ย ไม่เข้าใจจริงๆเลยว่านายทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร <sighs> เรื่องนั้นมันก็ง่ายนิดเดียว เหตุผลที่ฉันไปที่นั่นน่ะ หรือจะเป็นเหตุผลที่ฉันเอาวิญญาณของเด็กคนนั้นมา ก็เพราะเด็กคนนั้นหมดอายุขัยตั้งแต่ต้น ที่ผมไปหาเขาก็เพื่อการนี้ ที่โกหกออกไปว่าจะทำให้สิ่งที่ต้องการเป็นจริงนั่นเองแล้วก็ อาจจะเป็นเพราะอยากทำให้เหมือนว่าเขาได้รับของขวัญเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตละมั้ง <laughs>